ก็มาเจอกันคลิป2นะ เพราะว่าคือเรากลัวว่ามันจะเกิน15นาทีเลยมาเจอกับคลิป2เลย ก็กำลังบอกว่าคนให้เข้ากันลบไปเลย ค่ะก็คนให้กันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปคนก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะแล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วนะคะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันแล้วเนี่ย เราก็ ใส่ครีมลงไปเลย เราจะแกะเป็นไอ้นี่ก่อนเลยแป้ง นี่นะคะก็แกะแป้งกัน แป๊บนึงนะคะ อาจจะเสียเวลามากเดี๋ยวไปรอแกะได้ก่อนแล้วค่ะก่อนนี่เลย โอเคเราก็ใส่ลงไป ตามที่เราต้องการให้มันแบบสีออกแป้งๆหน่อยนะคะ หอมมากสีฟ้าหอมมาก แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบกลิ่นสีชมพูบางคนก็ชอบกลิ่นสีฟ้าเนาะ อ่ะต่อไปก็ใส่บีไนท์เลยนะคะราดลงไปเป็นตัว S เลย เฮ้ย เป็นเลข8เลข8ของเรานี่คือ อลังการงานสร้างแล้วเราก็คนเลยนะคะ อ้อลืมบอกว่าจริงๆเราต้องใส่แป้งก่อนที่จะใส่กาวนะคะเพราะเดี๋ยวมันล้นหรือเราจะใส่แป้งทีหลังก็ได้ถ้าใส่แป้งทีหลัง เราชอบใส่แป้งทีหลังมากกว่ามันจะ ดีกว่าเนี่ย เราต้องคนเบาๆนะคะเพราะแป้งมันจะฟรุ้งทั่วห้องเนี่ยฟรุ้งแล้วเนี่ย นี่นะคะอย่าลืมเอาไปทำตามกันด้วยนะ สีมันก็จะออกแบบโอเค แล้วก็ใส่ไปด้วยคนไปด้วยเลยนี้ โอเคได้แล้วพอแล้วนะคะ เราใส่แป้งตามที่เราต้องการหรือกลิ่นที่เราต้องการเลยหรือสีก็ได้ค่ะ วันนี้เราไม่ได้จะเอาแค่สีเปล่านะคะเราจะเอาเป็นสี แดงสตรอเบอรี่ค่ะโอเคใส่ลงไปเลยหนึ่งฝา สปริงก็อยู่ในนั้นนะไม่ได้เอามา แต่ว่าเราชอบใช้ฝามากกว่าเพราะเราขี้เกียจล้างสปริงนะคะ ล้างสปริง กลิ่นก็ไม่ต้องใส่นะมันมีกลิ่นอยู่แล้วส่วนมากกลิ่นเราจะชอบใส่แบบสีใสมากกว่านะคะ ในสีใสมากกว่าเนาะมันจะแบบกลิ่นได้ไอ้นั่นกว่าอันนี้มันจะผสมกันแล้ว มันจะไม่โอเค ชื่อสูตรว่า เบอร์รี่คริสตัลนะคะ แล้วเบอร์รี่คูมะนั่นเอง ชื่อเบอร์รี่คริสตัลดีกว่าอ่ะนี่ชื่อสูตรเบอร์รี่คริสตัลนะคะเป็นชื่อที่เราคิดเองเลย เฮ้ยทำไมสีในนั้นเป็นออกส้มๆนะของจริงเป็นสีชมพูอ่อนสวยงาม นี่นะคะ คนละสีมาก อันนี้คือเข้มเลย มันเหมือนแบบอมแหละเนี่ยอมยิ้ม ก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเนี่ยแล้วก็เอากากเพชรเตยต้องใส่กากเพชรที่เราต้องการเลยนะคะ เราต้องการเป็นดอกไม้ ถ้ากากเพชรดอกไม้เนี่ยมันจะเห็นชัดกว่า มันจะเป็นก้อนๆ แล้วก็ไม่ติดมือด้วย ถ้าฟุ้ง เวลาฟุ้งเนี่ยมันจะโอเคง่ายได้ โอเคหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากับ ตัวสไลม์ของเราเลยนะคะ แล้วเราจะใส่เป็นดาวด้วย เอานี่ยังไม่แกะเลยเหรอเนี่ย อ่ะ แกะแกะแกะ ยังไม่แกะก็ต้องแกะ แกะใหม่เลย4 นาทีแล้ว ฮึบ บางคนก็ชอบใส่แบบคริสเตอร์ เอ้ย ปรินเตอร์น่ารักน่ารักนะคะ มันจะสวยงามต่อสไลม์ของเรา เราคนให้เข้ากับสไลม์เลย แบบคนให้แบบคนละทิศคนละทางไปเลยนะคะ มันจะได้แบบทั่วทั่ว นี่แล้วก็คนคนคน หลังจากที่เราคนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่กลีเซอรีนเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปคนก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะก็คนเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปใส่กลีเซอรีนกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะ ช้อนตวง ก็เอาประมาณสัก2 ตอนตวง โอ้โอเค เราเอาเป็น2ช้อนชาปะ น่าจะ2ช้อนชามั้ง ก็เริ่มเป็นก่อตัวแล้ว ก็คนไปเรื่อยๆเลย อู้ยืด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 ได้อย่างสวยงาม เฮ้ยใส่เยอะเกิน ใส่กลีเซอรีนเยอะเกิน เพราะอันนี้เราทำเป็นกลีเซอรีนแบบข้นนะ เลยเหนียวเลย เอ้ยไม่ เลยแข็งไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรสูตรนี้ทำพลาด เราว่าจะทำสัก2สูตร3สูตรแหละ เหนียวเลย พระเจ้า ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะคะ นี่ค่ะมันก็เริ่มได้แล้วนะ แต่มันยังไม่ได้เท่าไหร่ เราจะเอาไปคนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวค่อยนวดแป้ง เอ้ย นวดสลามนะคะ มันจะเป็นดืดๆดืดๆเฮ้ยดืดๆดืดๆ กลิ่นหอมมาก แบบหอมสุดๆไปเลย เหมือนสูตรหมากฝรั่งเลยอ่ะ มันเป็นกลิ่นเหมือนสูตรหมากฝรั่ง เอ้ยไม่ มันเป็นเนื้อมันเหมือนสูตรหมากฝรั่ง เป็นเนื้อแน่นๆ เรานวดได้แล้วเนี่ยที่จริง แต่ว่าคือเราต้องพามันไปกินเพื่อน หอมหอมหอม เดี๋ยวไปเจอกันตอนเสร็จค่ะ ค่ะเราก็ใส่ baby oil แล้วนะ ให้มันแบบไม่ติดมือ เฮ้ย เสียงจิ้มฟินแฮะ โอเคเราก็นวดเลยหลังจากที่เราใส่ baby oil เสร็จ โอ้ยติดมือมาก เทพเจ้าติดมือ ก็จะบอกว่ามันแข็งนะคะ แต่สลามแข็งๆนี่อยู่ได้นานนะจะบอก ใครที่เคยเล่นสลามมานานนานแล้วก็รู้จักสลามมากเนี่ย ก็จะรู้ว่าถ้าเกิดสลามที่แข็งเนี่ยจะอยู่ได้นานมากจริงๆ เหนียวเป็นอย่างมาก สลามตัวนี้พังไปแล้ว น่าเสียดาย แต่มีวิธีแก้นะคะ แล้วเราไปดูตอนมันแก้เสร็จนะ ไม่ใช่คลิปนี้นะคะ เราจะแก้เป็นคลิปอื่นนั่นแหละ ค่ะ ไปทำสลามสีใสเลยกันเลยนะคะ หอมมาก โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะ เสียงจิ้มก็ฟิน เฮ้ย เหมือนสูตรปุยฝ้ายเลยอะ ปุยปุยอะชื่อ ถ้าชื่อสูตรปุยปุย เอ้ย ชื่อสูตรปุยปุยดีกว่า เปลี่ยนชื่อละ เราจะชื่อต่อไปจะเป็นสูตรอะไรแล้วนะ คริสตัลอะไรสักอย่าง เบอร์รี่คริสตัล เออ ใช่ สูตรต่อไปเราจะเอาชื่อเบอร์รี่คริสตัล อันนี้ชื่อปุยปุย <laughs> ชื่อแบบ ปุยปุย ปุยฝ้าย ปุยปุย น่ารักน่ารัก อ้วนๆนะ ฟูฟูฟองฟองนะคะ อู้ ติด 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 ติดผม เฮ้ค่ะ สูตรต่อไปเลย สูตรต่อไปเลย สูตรต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็น กาวสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กาวสีชมพูลงไป อุ้ยมันฉี่ ก็บีบกาวลงไปเลย โอเคบีบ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 กาวคือออกมาช้ามากเลยเป็นชาติกว่าจะออกมาได้ อุ้ยนานจริง นานขนาดนี้นะคะแล้วก็ใช้กาวใส่ดีกว่านะ โอเคแล้วก็เทลงไปตามที่เราต้องการคือเราต้องการหมดเลยเราก็เทหมด เนอะ เทหมดเลย ผมริขิน ขีดเอาไว้ อุ้ยผมมา ก็คนให้เข้ากับตัวพื้นอะ คนไป เราชอบทำเป็นสีเขียวมันจะสวยมันจะถ้าเกิดสีเขียวใสนะมันสวยจริงๆบอกแนะนำแล้วสีฟ้าดีวะสีฟ้าดีกว่าเนาะสีฟ้าอ่อนจะสวยเชื่อเขานะเชื่อเขาตัวเอง โอ้ยเปิดยากจริงเดี๋ยวไปเปิดก่อนก็เปิดได้แล้วนะคะคือมือแบบโอ้ my god เลย มือนี่คือแบบโอ้ my god หยดลงไปสักหยดหนึ่งโอ้โหหยดหนึ่งแล้วเนี่ย สีคงจะเข้ม เด่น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 โอ้เข้มมาก โอ้ยตายแล้วลูกแม่สีไม่สวยแล้ว เอ้ยสีสวยอยู่ใครบอกว่าไม่สวย ก็เมื่อกี้คุณบอกเองบ้าแหละ ก็คนให้เข้ากันเลย เฮ้ยสีเหมือนดอกอะไรสักอย่างมันชื่อดอกอะไรแล้วนะ เป็นดอกไม้อ่ะมันจะเป็นดอกไม้มันจะเป็นสีฟ้า ดอกไม้นี่คือพูดว่าดอกไม้แล้วมันดอกอะไร จะมีคลิป3ปะเนี่ย มีแน่นอนค่ะไปเจอกันคลิป3นะคะบ๊ายบาย